จากเรื่องนี้ก็ทำให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องขอความร่วมมือนะครับว่าหลังปีใหม่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือเอกชน work from home แบ่งหน้าที่กันหน่อยจัดสรรกันหน่อยนะฮะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเพราะเชื่อว่าจะมีผู้ติดเชื้อที่น่าจะสูงขึ้นวันนี้ทางครม.ก็น่าจะหารือกันในเรื่องนี้เราลองติดตามจากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงครับรายงานสดมาจากทำเนียบครับ
ค่ะคุณธีรวัฒน์คุณวรรณสิริคะกระทรวงสาธารณสุขประเมินนะคะว่าหลังปีใหม่ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดโดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยน่าจะขยายตัวสูงขึ้นนะคะเป็นเพราะว่ามีการพบปะสังสรรค์มีการเดินทางระหว่างกันก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าประชาชนนั้นการ์ดอย่าตกนะคะแม้ว่าโอมิครอนนั้นจะไม่ทำให้อาการรุนแรงมากแต่ว่าจะกระทบต่อความเชื่อมั่นแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ขอความร่วมมือทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนั้นช่วยกัน work from home นะคะหลังจากเทศกาลปีใหม่ค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะกล่าวว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัด work from home หนึ่งสัปดาห์หลังปีใหม่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดงดการแพร่ระบาดของโรคค่ะด้านของนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เชื่อนะคะว่าวันนี้ที่ประชุมครม.น่าจะมีการนำข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขที่มีการประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนวันนี้มากำชับต่อที่ประชุมและคณะรัฐมนตรีพร้อมยอมรับว่าแม้ว่าโอมิครอนจะไม่ส่งผลให้เกิดอาการรุนแรงแต่พยายามจะไม่ให้กระทบต่อความเชื่อมั่นเพราะหากติดเชื้อก็ต้องมีการกักตัวแล้วก็จะกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนในภาพรวมหลังปีใหม่เชื่อว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะทยอยชัดเจนขึ้นนะคะแต่ยังไงก็ให้คำมั่นว่าเหตุการณ์ไม่น่าจะซ้ำรอยกับสงกรานต์ปี หกสาม เนื่องจากว่าอาการของโรคนั้นไม่รุนแรงแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือเรื่องของการติดเชื้อในเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ปีที่เด็กนั้นยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะอาจจะมีสัดส่วนในการติดเชื้อสูงขึ้นซึ่งเรื่องนี้สาธารณสุขก็เตรียมที่จะรับมือค่ะ ด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะท่านพูดถึงเรื่องของกรณีซุปเปอร์โพลที่โหวตให้เป็นบุคคลแห่งปีท่านบอกว่ายืนยันจะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปให้ดีในการช่วยเหลือประชาชนนะคะในฐานะของพรรคพลังประชารัฐนั้นต้องการที่จะช่วยคนจนให้อยู่ดีกินดีแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าบ่ายนี้คณะกรรมการบริหารพรรคนั้นจะมีการพิจารณารายชื่อผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสหลักสี่ส่วนจะเป็นภรรยาของนายศิระเจนจาคะหรือไม่อันนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารพรรคที่จะพิจารณาในช่วงบ่ายนี้นะคะส่วนฉายาที่สื่อทำเนียบรัฐบาลนะคะตั้งให้รัฐมนตรีหลายท่านรวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยพลเอกประวิตรนะคะได้ฉายารองช้ำนายจุรินทร์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์ได้นายกบางโพส่วนนายสุพัฒนพงษ์ได้มหาเฉื่อยโฟดีแต่ละคนจะรู้สึกอย่างไรเราไปฟังเสียงสะท้อนเนี่ยนะคะจากรัฐมนตรีเหล่านี้กันค่ะ
ฮะ ฉายาอะไร อ๋อ ผมก็ลองช้ำลองช้ำเพื่อชาติไม่เป็นไร นะ ลองช้ำเพื่อชาติ เพื่อให้ประเทศชาติอยู่ต่อไปได้นะครับ อ่า
แล้วเราเราคิดว่าเราจะเป็นนายกตัวจริงได้ไหมคะไม่ใช่นายกบางโพ
เออ มันเป็นเรื่องอนาคตนะครับ วันนี้เราก็มีนายกอยู่แล้วนะครับ ครับ ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ไม่เคืองใช่ไหมคะ
เรื่องเราเขาอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันไง
ค่ะโอเค
เออก็ยังยังก็คิดได้
ค่ะ
ไม่มีปัญหา
แล้วสานต่อโพดีต่อไหมคะ
ก็ต้อง <laughs> ของมันดีดิเออก็เป็นเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจ
<laughs> ค่ะ
นะสื่อได้เข้าใจมากกว่านี้เราจะไม่คงเห็นผลล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะเรื่องพวกนี้มันไม่ได้ว่ามันจำเป็นต้องเสกได้ต้องใช้เวลา
ค่ะ
ระยะยาวก็เดี๋ยวเห็น
ไม่โกรธพวกหนูนะคะ
ที่โกรธเธอ
ส่วนวาระที่ต้องตามกันในวันนี้นะคะ กระทรวงการคลังเตรียมเสนอครม.เคาะบัตรสวัสดิการรอบใหม่ แล้วก็เปิดเงื่อนไข เพิ่มเกณฑ์รายได้ครัวเรือนนะคะ เฉลี่ยรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อคนมาคัดกรองเพิ่มค่ะ เพื่อที่จะป้องกันคนจนไม่จริงมาลงทะเบียน ด้านของกกตเองก็เตรียมที่จะเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตเลือกตั้งที่ เก้า แทนตำแหน่งที่ว่างลงในกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับบรรยากาศก่อนการประชุมครม.ไปดูกันหน่อยนะคะ นายกรัฐมนตรีท่านร่วมกิจกรรมโครงการเด็กไทยสายตาดี ซึ่งเป็นโครงการให้เด็กนักเรียนนั้นได้มีแว่นสายตาสวมใส่อย่างทั่วถึงทุกจังหวัด ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือกันนะคะ ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย สปสช และก็ห้างแว่นท็อปเจริญ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้มอบแว่นสายตากับเด็กนักเรียน แล้วก็แสดงความห่วงใยกับเด็กนักเรียนที่มีสายตาสั้นแต่ว่าอายุยังน้อย ก็เตือนบอกว่าใช้สายตาด้วยความระวัง อย่าเล่นเกมออนไลน์เป็นเวลานานค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองนะคะ ได้ทดลองวัดสายตาโดยเครื่องวัดสายตาแบบอัตโนมัติ ปรากฏว่าค่าสายตาสั้นประมาณร้อยนะคะ แต่ว่าสายตายาวก็เป็นไปตามเกณฑ์อายุของท่านนายกรัฐมนตรีที่อายุเยอะแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากสวดมนต์ข้ามปีนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีฝากมาบอกนะคะว่าทุกวัดสามารถที่จะจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีได้แต่ภายใต้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมมากเป็นพิเศษนะคะขณะเดียวกันก็ให้มีการสวดมนต์ออนไลน์ควบคู่กันไปด้วยนะคะสำหรับการที่จะต้องติดตามกันอีกเรื่องนึงก็คือว่าท่านนายกรัฐมนตรีค่ะจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เป็นการประชุมครม.นัดสุดท้ายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะซึ่งคำถามที่สื่อมวลชนรอก็คือเรื่องมาตรการจะเข้มขึ้นอีกไหมในช่วงเทศกาลปีใหม่รวมถึงสื่อนะคะตั้งฉายาให้กับรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรียังไม่มีความเห็นเรื่องนี้เรารอกันอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราฟังเผื่อตอนเย็นจะได้เห็นปฏิกิริยากันหน่อย
ค่ะ